โอ้โห ขอเคหน่อย คิวยาวเลย โอ้โห ป๊าด เสียดายเด้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะก็มาพบกับ Pony Slot อีกเช่นเคยนะวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมแฮกแท็กหรือสาวถ้ำนั่นเอง ใครที่สนใจอยากจะลองเล่นดูมาลองเล่นดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ก็ได้หรือเสียงไม่ซีเรียสนะคะ ขอแค่มารีวิวให้ดูเด็กอายุต่ำกว่า 18 นะคะ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะเพื่อนๆนะอ่ะโอเคเราก็อยู่ที่หน้าเกมนานพอสมควรนะเพื่อนนะ ก็อย่าลืมนะลิงก์ใต้คอมเมนต์นะ ใครที่สนใจอยากจะลองเล่นดูนะ ก็ มา กดเข้าไปเลยนะเพื่อนนะ ขอ bet สัก8 บาทแล้วกัน นะคะ มา แจกไหม โอเคเพื่อนซื้อ spin ไปเลย400จัดไป มา bet 8 บาทซื้อ spin ได้400นะคะ โอ้โหได้5 free game ได้5 scatter นะคะก็ได้12 free spin เกลือจัด เอาดิ10เหรอ โอ้โหเจแถวยาวเลย ก็หวังว่ามันจะแตกนะ โอ้ จะรอดไหมเพื่อน โอ้โหไม่รอดชัวร์เพื่อน โอ้โห ขอเคหน่อย คิวยาวเลย โอ้โห ป๊าด เสียดายเด้ ซื้อ400นะ ซื้อ400แตก69 บาท สุดๆไปเลย สวยงาม แจกดีจริงๆ สาวถ้ำนะคะ ช่วงนี้ ต้องลองแล้ว นะ มา ก็อย่าลืมนะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้โพนี่ด้วยนะคะ เล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ โอ้โห สวย54 บาท โอ้โหโหวายมึงลงผิดจุดหรือเปล่าวะ วายมึงลงผิดจุดหรือเปล่า กูละเสีย เอาดิ จะแจกไหม โอ้โหยังเงียบอยู่ จะรอ scatter ฟรีๆเข้านะพ่อนะ ก็ไม่เข้าแน่นอน รู้ตัว โอ้โห เสียดาย 64 บาท โอ้โห เย็ดแม่ กูโคตรเสียดายเลย ลงผิดจุดหรือเปล่า โอ้โห อะไรของมันวะเนี่ย โอ้โห มา มา ขอเคหน่อย คิวมา ขอเบ็ด50ดูนะ เบ็ด4 บาท ปรับเบ็ดลง 200มา เอาใจช่วยแล้วนะพ่อนะ จะรอดหรือจะล่วง รู้สึกว่าล่วงแน่เลย กลัวแล้ว สวย โอ้โห ไม่ไหวว่ะ เกลือจัด มา โอ้โห ขอเอหน่อย แม่เอ้ย คูณก็คูณเยอะ แต่แจกน้อย โอ้โห สุดยอด โอ้โห มือไม่ขึ้นเลยนะพ่อนะ มือไม่ขึ้นเลยนะ ก็โอเคเพื่อนๆวันนี้นะคะโพนี่ก็ถือว่าเกลืออยู่เหมือนกันนะเกมสาวถ้ำเนี่ย ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ใครที่สนใจอยากจะลองเล่นดูมาลองเล่นดูได้เลย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะ ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย